ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาตัวปลาตัวปลาตัวเอาแล้ว ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายตกปลา Family อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป บ่อตกปลาบ่อหมู่บ้านนะครับปีไหนเปิดครั้งหนึ่งก็เป็นหนองที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ ก็เรียกว่าหนองพญาพรมหรือหนองขี้หมานะครับ ก็ปีไหนเปิดครั้งหนึ่งเปิดประมาณ1 เดือนโอเคนะครับก็เป็นงาน เขาเรียกว่างานรีโพตีไกลนะครับถ้าอยากได้ปลาใหญ่นะอยู่กลางบ่อเนี่ยไกลๆตี100 เมตรอัพนะครับ มันจะไปอยู่กลางบ่อมีสวายมียี่สกใหญ่มีปลาบ้านะครับตะเพียนใหญ่อยู่กลางบ่อหมดเลย แต่ งานของเราคืองานหลิวนะครับวันแรกที่เราไปนี่ก็คืองานหลิวนะครับตกชิงหลิว วันแรกก็จะมีพวกปลาเกล็ดขาวยังอยู่ชิดฝั่งอยู่ครับปลานิลปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ปลายี่สกเล็กอยู่แต่ปลาไซส์ใหญ่ๆไม่อยู่ครับไปอยู่กลางหมดเลยเพราะคนมันเยอะ คันละ50 บาท คันละ50 บาทนะครับก็ จะลงกี่ครั้งก็ได้นะครับเขาก็มาเก็บตรวจหางบาทตามนั้นโอ้ปีหนึ่งได้เก็บได้หลายแสนนะครับเปิดทุกวัน ก็ตี จุ๊บเขาเรียกว่าตีฝังเข็มนะครับใช้ตะกั่วนู่น80 กรัม100 กรัมนะครับตี สาย8 ปอนด์6 ปอนด์นะครับ ตียาวๆกลางบ่อนู่นนะครับ โอกาสลากแก๊สโอกาสได้ตัวสูงสวาย ยี่สกนะครับที่ดังๆนะครับช่วงดังๆนี่ยี่สกกับสวาย ปลาบ้านี่ เป็นปลาหน้าม้านะครับเอาอาหารให้นี่ปูตก ตัวเท่าถังแก๊สนะครับ 8-9 โล ตาเบลอบลาถึงเวลามาหายหมดนะครับ <laughs> เรื่องปกติของมันนะครับ ก็วันนี้ก็ กำลังเดินทางนะครับตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าๆที่หนองพญาพรมนี่ก็ค่อนข้างจะไปกันเช้านะครับทุกปีผมไปทุกปีครับ น้ำหัววันแรก ก็ไปตกปลาเก็ดสนุกนะครับสนุกได้ปลาเก็ดได้ทุกปี ไม่มีปีไหนเหงาเลยแต่ได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ตกสนุกตกสนุกนะครับวันนี้ก็เอาไปตกชิงหลิวนะครับก็ เดี๋ยวไป หาที่หาทางลงนะครับไปเช้าๆนี่มีที่ลงอยู่ละ หมายสวยๆยังมีอยู่แต่ถ้าไปนู่นอ่ะใกล้เช้าๆนี่คนเยอะละ เดี๋ยวเราก็ตามชมนะครับมีน้องๆในทีมไปกันก่อนละ เดี๋ยวเราตามไป โอเค ตามไปกันนะครับ อ๋อมืดนะครับตอนนี้เราก็ถึงหนองพญาพรมนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณโซนเกาะกลางนะครับนี่ มีทีมงานมารออยู่ในนี้ครับเยอะแยะเลยวันนี้บันเทิงครับ นะครับบรรยากาศรอบๆอ่างตอนกลางคืนนะครับ ก็มี มานอนหลายๆคนนะครับเนี่ยมานอนเฝ้ากันอันนี้ก็ตั้งเต็นท์นอนกันครับ ทีมงานเราเองนะ ก็ เดี๋ยวขอเวลาตั้งของอะไรค่อยว่ากันนะ ก็สวัสดีครับสวัสดี สำหรับเช้านี้ที่หนองพญาพรมนะครับก็เปิดตัวกันเลยนี่ ก็สำหรับเมื่อคืนก็มาตอนประมาณ3 ทุ่มนะครับมาตั้งของตั้งอะไรตอนนี้เรานั่ง ข้างพญานาคเลยนะครับ <laughs> พญานาคพ่นไฟนะครับตัวนี้ ตัวนู้นพญานาคตัวนู้นพญานาคพ่นน้ำนะ เหมาะล้ำก็นะโอนะเอสนะครับนั่งนู่นข้างๆนู่นครับ หลุมเก่าเราเป็นนักคิดนั่งนะครับที่เคยนั่งทุกปีนะ ก็ปีนี้ก็ถือว่าโดยรวมถือตรงนี้ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน เป็นเนี่ยครับเป็นนี่ หญ้าเป็นอะไร คนเลยนั่งไม่ได้กันครับปีนี้น้ำเยอะน้ำเยอะต้องเอาบัลลังก์ตั้ง ค่อนข้างจะนั่งยากพอสมควรนะครับ ที่ผมก็เอาบัลลังก์ลงนะครับอยู่ในน้ำเลยนะ ที่ผมตั้งนี่น้ำลึกเมตรกว่านะครับผมค่อนข้างจะลึกเลยประมาณเมตรหนึ่ง สุดขาบัลลังก์อะเมตร 10เช้านี้ก็ เราตกตั้งแต่เริ่มตกเขาให้เริ่มตกวันนี้ตั้งแต่ตี 5นะครับ ป้าหลวงให้เริ่มตกตั้งแต่ตี 5แล้วก็มัดของมัดอะไรลงครับก็ใช้ระยะ 5.4 นะเพื่อน 5.4 ตกเป็นแบบไม่ตายครับไม่ตายอ่อนใช้ทุ่นไฟนะครับเมื่อคืน ก็มันไม่เห็นอะไรก็เลยไม่อยากเปิดกล้องเปิดอะไรนะครับตอนนี้ก็เช้าละ สบายๆนะครับ ก็ ใช้สายเบอร์ 2.0 เหมือนเดิมนะวันนี้งานธรรมชาติถือว่าเป็นงานธรรมชาติบ่อธรรมชาตินะครับจะใช้สายจอ 2.0 นะ จูฟิกนะครับจูฟิก ตกเป็นแบบไม่ตายอ่อน2ตัวเบ็ดนะครับ ก็เมื่อเช้าใช้ ทุ่นไฟเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอแดดออกสักแป๊บหนึ่งรอมันเห็นมาอะไรตอนนี้ก็อยู่โพเพนะครับเขาเรียกว่าโพเพ แดดแสงไม่แสงมืดไม่มืดนะครับ มองเห็นทุ่นลำบากมาก ก็ตัวเบ็ดเราใช้เบอร์4อิซึมานะครับเบอร์4อิซึมา ตกเป็นแบบ2ตัวเบ็ดนะครับคันเบ็ดวันนี้ก็50 บาทครับสำหรับหนองพญาพรมก็เป็น หนองที่หนองหมู่บ้านนะครับปีไหนเปิด1ครั้งก็ถือว่า บรรยากาศดีมากๆ เบอร์4นะครับเบอร์4ก็เป็นบ่อที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับนี่ จุดที่เราตกในร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ ร้านกาแฟนะครับนู่นศาลาที่ให้อาหารปลานะครับจุดหน้านี้ก็เป็นจุดที่ให้อาหารปลานะ ในคลิปหลายๆคนนะครับนู่นปลาอยู่ปุ้น ออกข้าง นี่ครับบรรยากาศ อย่างกว้างเลย เขาก็จะตีกันกลางๆนู่นนะครับพวกสปิว10 ฟุต ตีเข้าหาศูนย์กลางนู่นน่ะออกกลางจุ๊บๆจับๆนะครับฝูง มันมีฝูงมีอะไรอยู่นะครับ ยิ่งเวลาเปิดนะครับ ปลาที่ให้อาหารตัวใหญ่ๆมันหนีหมดครับ มันไปอยู่กลางหนองกลางอ่างแล้วก็ตีไปหา เวลาปลามันหนีมันก็จะไปหนีอยู่ที่กว้างนะครับอยู่ไกลๆก่อนแล้วก็ตีเข้าไปหาโอกาสจะกินสูงนะครับตีหน้าดินเนี่ยตีตะกั่วฝังเข็ม หลีดยาวๆหน่อยครับตีขนมปังกัน ใช้ขนมปังกันเป็นส่วนใหญ่เลย พวกตีตะกร้อก็มีนะครับตีตะกร้อหน้าดิน ก็ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ตั้งกล้องกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็น อาการทุ่นเท่าไหร่นะครับ ปลานิลปลาตะเพียนเริ่มกินนะครับมีคนได้ซ้ายมือนี่มีคนได้ เดี๋ยวรอตามชมอีกทีนึง โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับกล้องเสีย กล้องส่องทุ่นซูมทุ่นเสียนะครับปวดหัวเลย ปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ตั้งแต่ตั้งกล้องมาก็ไม่แดกเลยไม่จมไม่อะไรเลยครับ นี่ครับก็น้าโอย้ายมานะครับจากตรงนู้นย้ายมาตรงนี้ก็ได้ นวลจันทร์ใหญ่มาตัวหนึ่งครับเกี่ยวโดนนะครับหมูวักเก่งพ่องไหนมาแน่ไหน เราก็ย้ายตามมานะครับที่ตัวตรงนู้นไม่ดิ้นเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลย
โซนนี้ก็ วันนี้สายสปิว ตียาวครับวันนี้
มัด18นะ เอาคอนเทนต์อะนะ
อย่างโกบะ สายสปิวตียาวนะครับค่อนข้างจะบันเทิงนะครับจะเป็นสวายนะครับ สวาย มีสวายมีเห็นมีแต่สวายครับสวายไซส์ไม่ใหญ่ไซส์โลกว่าที่ผมนะที่เกาะกลางนะครับแต่โซนอื่นผมไม่รู้นะ ก็จะโดนยี่สกกันเมื่อกี้โดนหลิวโดนยี่สกขาดหลุดไปตัวหนึ่ง หน้าโอโดนนวลจันทร์ใหญ่มันตัวหนึ่ง ก็มีปลากายที่ขึ้นนะครับปลากายปลายี่สกไซส์โลกว่า2 โลเนี่ยนะนาเอได้แต่ตีไม่ไกลนะครับเอาสปิวเล็กตีนะครับตีขนมปัง กินไม่ไกล แต่ตีไกลๆจะเป็นสวายนะครับ สวายไซส์ปล่อยใหม่ ไซส์โลกว่า ส่วนเราก็ เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยไม่มีอาการเลยครับ เราลุ้นดูว่าจะโดนตัวใหญ่หรือเปล่าวันนี้นะ ทุนซูมกล้องเสียด้วยตอนนี้ลำบากแล้ว โอเคครับไป ก็ตามชมกันต่อเราจะโดนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปไล่ดูบรรยากาศดีกว่า นี่ก็สบายๆ50 บาทนะครับก็พอรอดตัวอยู่ เราได้สวายกับปลาดุกตุนไว้นะครับช่วง ตี 5มันกินช่วงมืดนะเพื่อนๆ สว่างมาปุ๊บหายไปเลยอะ
ตี 5หรือเปล่าครับ
ตี 5
ตี 5หลอกลวงหรือเปล่า
แล้วก็ปลานิลกินหลุมนู้นนะครับกินสปิวที่ชู่ด้วยเอาได้20 กว่าตัว แปลกนะหลิวไม่กินนะครับกินสปิวที่ชู่ตีไม่ไกลด้วยตีระยะ 4 5 5 4เนี่ย กินเต็มปักเต็มปัก โซนหน้าศาลาก็ได้ปะปลายนะครับได้ปะปลาย ปีนี้ถือว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่สำหรับหลิวนะแต่สปิวปีนี้คึกคักกว่าปีที่แล้วนะครับวันแรกนะ โอเค ตามชมกันต่อนะครับ นายเอตกสปิวนะครับได้ปลาตะเพียนใหญ่ ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับตีสปิว2ขอนะครับ ตกขนมปัง เนี่ย โดนอีกแล้วนะครับพี่แม็กก็โดนนะครับโอ้ตะเพียน โอ้โหตะเพียนไซโล นายเอได้ตะเพียนไซโล พี่แม็กก็โดนพี่แม็กโดนปลาอะไรไม่รู้ เนี่ย
ขึ้นกินกับขึ้นไป
พี่แม็กก็โดนนะครับ ปากกายกะ ไปยัง อันนี้ของ น้าเอนะปู่โอ้ตะเพียนใหญ่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ปากกายโอ้ปากกายใหญ่ ยัง วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินครับสำหรับหนองพญาพรมนะ กินแต่กินห่างมากกินห่างมากก็โดยรวมนะครับโดยรวมถือว่าห่าง เป็นบางจุดที่กินดีก็กินช่วงเช้าแล้วก็หายนะครับ ก็มีหลายๆจุดที่ปลานิลกินนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีคนได้ปลาบ้าใหญ่นะครับ ตัวนู้นครับปลาบ้า หลิว ตัวใหญ่มาก ก็ ปีนี้นะครับโดยรวมก็เป็นปลาสวายเล็กที่ปล่อยนะครับสวายไซส์ตั้งแต่5ขีดถึงโลกว่านะครับที่ได้กันนะครับทั้งสปิวและหลิวนะครับเข้ามากินนะกินช่วง พบเช้าแต่สปิวอะตีกลางนะกินนะครับแล้วก็ตีขนมปัง2ตัวเบ็ดก็ได้กันแต่เพียนได้ยี่สกกันนะครับ ส่วนตกหลิววันนี้ผมออกระยะเกือบทุกระยะนะครับ36 45 54ไล่ดูมันก็ได้วัดอยู่นะครับแต่หายตอนช่วง ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยผมไม่ได้สักตัวเลยก็ได้วัดอยู่ แต่ไม่ได้ตัวครับก็นาเอสก็ได้อยู่ได้สวายได้อย่าง
ก็เป็น
สวาย
ปลาดุก
ตะเพียนปลาดุก นาโอก็ได้นวลจันทร์ใหญ่นะตัวหนึ่ง ไอ้ ยัง ทุ่นนานลงอ่ะ
ไม่นานลง
อ๋อนานลงอ่ะนึกว่าทุ่นนานลง
ไม่นานลงได้ไหน
โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะลาไปแล้วเหนื่อยจริงเลยไม่มีอะไรจะ ให้เพื่อนดูเลย เหนื่อยเดี๋ยวเอาไว้มาหลอนเก็บตก
ร้อนกะ
หลอนมันธรรมดาดีกว่า
ป้า ร้อนกะ
เดี๋ยวผมจะเข้าคืน
ซับกี่กรัมละ
เดี๋ยวผมจะเข้าไนท์ดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวดูปลารวมกันดีกว่าโอเคก่อนกลับตอนนี้ก็ทยอยเก็บของครับเย็นละกลับบ้านดีกว่า บาปเลย เดี๋ยวนะครับตอนนี้ พี่แม็กของเราก็จะกลับแล้วนะครับนี่ไฮไลท์พระเอกวันนี้นะครับตีหน้าดิน ดูพี่แม็กของเราดีกว่า มาพี่ยกมา ใส่กระสอบไปขายบ้าน ปีนี้ดูดิปีแล้วหน่อยเนาะ ว้า สวายนะครับ ปลากายสองอย่าง ตะเพียนตัวนี้ ปลาดุกก็ได้ยี่สกก็ได้โอ้หลากหลาย โอ้หลากหลายพิลาก็เยอะนะครับนี่
เนี่ย เป็นไงทุ่นบินเป็นไง ทุ่นจรวด
อันนี้กวานมันแต่หรือเดียว
ดูปลาวันนี้ของเรานะครับ โอ้แล้วปลาเราอยู่ไหนเนี่ย โห แล้วกระช้างป่าข้าพเจ้าไปไหนนะ กระช้างป่าไปไหนนะ โอ้กระช้างป่าหายก็ไม่รู้
ต้องหากระจังแปดเก้า
แปลว่าไปลากป่าเพิ่นมาก็ไอ้พวกเนี้ย นึกว่าเขาไปแล้วได้คนจีนนะ นี่ครับโอ้ไม่ใช่เหรอ
เฮกา มีลูกบอลนั่นเหรอตัว
ยังพี่มันดำแดงเหมือนกัน
ดำแดง ดำแดงไม่ใช่
อ้าวแล้วก็หาย
กระชังหายเอา เวรกรรมแล้วใครเอากระชังกูไปวะ
เอาโดนลักกระชังแล้ว
กระชังขึ้นมาดูนะครับกระชังหายนะครับ ปวดหัว ปลาก็อยู่นะครับ มีน้องมานั่งนะครับแล้วดึงขึ้นไปด้วยนะครับ มีนะพี่เสื้อม่วงบอกว่าเอาปลาไป ขายหน้านู้นนะครับกระชังผมอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ยใหญ่เนี่ยปวดหัวเด้อ โอเคนะครับ ไปตามหากระชังก่อนนะเขาบอกว่าเอาไว้ห้อยไปตรงนั้น โอ้ตายตายตาย ปลาหายหมดนะครับปลานิลกับปลา <laughs> สวาย ปลาดุก โอเคครับผม แม่แล้วพี่ นี่ฮะ นี่ ได้กระชังคืนครับปลาหายหมดแล้ว ตายแล้วขอบคุณครับพี่
เขาถ่ายกระชังไว้ไงเขาถ่ายกระชังเขามีกระชังเขียวๆนะกระชังตลาดนัดอ่ะ
โอ้ ตายแล้วเปิง
แต่ว่าเอ๊ะได้มาโอ้น้องมันเก่งมันสวายใน6-7 ตัวก็ปลานินเบอร์ตัวนึงใหญ่ๆนะไซโลนะ
<laughs> ปลาดุกแฮม
เอาปลาดุกด้วยเออแม่นละ
นี่นะครับ ได้กระชังคืนครับปลาไม่ไหนมาหูนะครับ ปวดหัว
เขาอาจจะแกล้งไปถามซื้อนะ
กับ สรุปวันนี้นะครับเราก็ได้กระชังเปล่ากลับบ้านนะครับยังดีที่ให้กระชังนะครับ ปลาข้างในหายหมดนะครับ
ปลาบาบ
ย้ายไปย้ายมานะครับน้องเข้าไปนั่งนะเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่เข้าไปนั่งแต่เราไม่คิดว่าจะเอาปลาเราไปเอาไปตึกกระชังนะครับ
ไปขาย
กระชังยาวไป3 เมตรไม่หาสักคนอ่ะ มีน้องทุกข้านุ่นเห็นนะครับว่าเอาไปขายบนหน้าบ่เอากระชังห้อยที่เดิมนะก็ยังดีนะครับขอบคุณที่เอากระชังให้คืนนะครับ ปวดหัว
เดี๋ยวไม่งงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะงงกระชังใครมาวางไว้ตรงนี้
น่ากะไอ้เพิ่นบอกกระชังงามดีกว่าห้อยมันอ่ะ วันนี้ถือโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ
ป้ามกับตัวโอเคไหน ป้าม
ปลาเนาะโอเคอะ ตายแล้ว